สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Crazy Chicken นะครับผมหรือว่าเกมไก่บ้านี่แหละครับผม วันนี้ก็จะมาเล่นเกมคลายเครียดกันบ้างนะครับผมโดยการคลิกซ้ายเป็นการยิงนะครับผม แล้วก็เราก็นั่งยิงเก็บของไปเรื่อยๆครับผม จนกว่าจะผ่านด่าน แล้วเกมนี้ก็ระบบที่ผมงงๆมาก็คือมันมีน้ำมันหมดได้ด้วยถ้าน้ำมันหมดเราก็จะไปไม่ถึงนะครับผม เราพอถึงปั๊มน้ำมันเราต้องเก็บรักษาน้ำมันไว้ให้ได้ตลอดนะครับผม เช่นอย่างนี้ ถ้าเราชนอีกาเราจะได้ชุด repair ครับผมชุดซ่อม เราต้องยิงระเบิด เพื่อให้มันระเบิดใส่นั่นนะครับผม เรียบร้อย เติมน้ำมันเติมน้ำมัน มันมีทั้งเลือดทั้งน้ำมันเลยกูละงงกับมึงจริง โอ้ยอย่าแหลกสิ เฮ้ยโอเค เป็นเกมไม่ใหญ่มากครับผมเป็นเกมเล็กๆก็สนุกใช้ได้เหมือนกัน สาดแม่ง เก็บของเก็บของให้สัตว์โอเคผ่านด่านแล้วครับผมเมื่อถึงแท่นสีแดงแสดงว่าเราผ่านด่านแล้วนี่เป็น level complete Robot defeat ได้ไป 86% โอเคอะไรทำนองนี้สกอร์9,000 9,000โอเค ใส่กระสุนใส่แม่ง เก็บชุด repair น้ำมันน้ำมัน โอเค โอ้ machine gun กูไอ้สัส machine gun กูไอ้เหี้ยแป๊บนึงครับผมเดี๋ยวมา ตะกี้ตัดตะกี้ไปแล้วแม่งมีคนโทรมาพอดีโอเคอะไรคราวนี้เรามานั่งเล่นกันใหม่ก็ได้วะ ไม่ได้ยากเย็นอะไรครับผม ไม่ถึงเป็นเกมที่ยาก ไม่ได้ยากถึงกับเล่นไม่ได้แล้วก็แต่พอไปด่านสูงๆก็ไม่ใช่ว่ามันจะง่ายเท่าไหร่ โอเค ยิงเนี่ย โอเคยิงบึ้มยิงบึ้มอย่างนี้เก็บน้ำมันเก็บน้ำมัน มันยิงระเบิดยิงระเบิดไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ย ยิงแม่งอะไรวะ โอเคร้อย สภาพ 100% เต็มแล้ว เก็บมาชิ้นกัน เหลือ62ไอ้เหี้ยโดนระเบิดเสร็จเลย53ไอ้เหี้ย โอเค ไอ้เหี้ย มาละ ตอนนี้ก็ได้ปืนกลแบบระดับโคตรกลแล้วครับ ผ่านด่านแล้วพอดีครับผมสบาย แล้ว complete มันก็จะผ่านไปเรื่อยๆครับผมเลเวล2ก็ Extra life มี4ชีวิตแล้ว โอเคหลบ ใช้กระสุน เก็บกระสุนมาเรียบร้อยเก็บสายฟ้าทำน้ำเชี่ยอะไรได้ก็ไม่รู้ ซ่อม ปั๊มน้ำมัน เดี๋ยวผมตอนนี้รู้สึกอะไรอะไรก็เร็วขึ้นหมดนะครับ ปืนกลไม่กู สาดกระสุนใส่แม่งครับผม 69 เซนเลยเฮียโอเค เติมน้ำมัน ไอ้เฮีย สาดเฮียแม่งโอ้ยเฮีย เอาเฮียอะไรวะเนี่ย คือเกมนี้นี่แบบ แม่งใช้เวลากินเครื่องน้อยอะ ไอชาระเบิดแล้วพวกนี้แม่งก็ทำคอมกระตุกเหมือนกัน เก็บ บึ้ม โอเคผ่านด่านแล้ว ไปด่านต่อไปครับผม เราก็จะมานั่งดูกันไป ป้อมปืนไหม บินไปไป มึงยิงมั่วแล้วกูถนัด เหลือ46เสร็จแล้วต้องหาอีกาแล้วอีกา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  โอ้ยเย่ ไอ้เหี้ยอย่าแหลกดิ เก็บ โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยมาเหี้ยอะไรเยอะแยะมันมีป้อมปืนด้วยสัสไอ้เหี้ยน้ำมันจะหมด เวลาเติมมันคือมันต้องมีอะไรหมดสักอย่างผมไม่น้ำมันก็เครื่องจะพังถ้าไม่เครื่องจะพังน้ำมันก็จะหมดอะไรทำนองนี้ โอเคผ่านด่านที่3แล้ว น้ำมันเหลือ 55% แต่เครื่องบินเรามี5ชีวิตแล้วโอ้โหเราคงไม่ตายง่ายๆแน่ๆโอเค เหลือ3ค่า 6-7% นับวันกูยิ่งค่าน้อยลงไปเรื่อยๆ แม่งสองทีอย่างเงี้ยครับผม ไอ้เฮียไม่เอาไม่ชอบ เอาระเบิดไม่กูหาแม่งเหรอ เก็บอีกาเติมน้ำมัน มันไม่แม่นอ่ะ แม่ง โอเคไม่เป็นไร slow motion ตอนนี้เราเก็บไว้ที่เรียกว่า slow motion ได้ครับผม เพราะฉะนั้นการทำอะไรของมันก็จะช้าไปหมดทุกอย่าง เก็บ Multi shot Multi shot เติมกระสุนเติมกระสุน อีกา สำหรับเกมนี้ครับผมอีกากับน้ำมันสำคัญมากครับผม มีอีกาคุณก็คือมีเทพเจ้าคอยคุ้มครองอยู่ข้างครับผม ไออีกาที่คอยบินบินอยู่นะไม่ใช่อีกาที่คอยยิงเราอย่างนี้นะ เนี่ยไอตัวที่มันบินบินอย่างเงี้ยโคตรเจ๋งอะ โอเคผ่านด่านอีกด่านนึงครับผมเรายังไม่ตายเลยโอเคเก่งมากคะแนน 40,000 ค่าไป 66% ขึ้นเลยเลเวล 5 ก็จะยากขึ้นอีกครับผม เอาปืนกลกูมาไอ้สัสปืนกลกูมา เอาเฮีย ไม่เป็นไง โอ้เซ็ง ไม่ใช่ที่เติมน้ำมันเหรอวะ ช่างแม่ง ไม่เป็นไร แต่ในเกมนี้มีเกมนี้ห้ามบินชนอะไรทั้งนั้นนะครับห้ามบินชนทุกอย่างโอ้น้ำมันอยู่นี่สัตว์โดนหลอก อีกามาช่วย มาแล้วเหี้ยปืนกลกูไอ้สัตว์ มึงโดนมึงโดนนี่มึงโดนมึงโดน เก็บอีกาก่อนจะตายห่าแล้ว โอเคยิง ต่อไปครับผมเติมน้ำมันเติมน้ำมัน เอา slow motion ไว้อยู่เนี่ย โอ้ยไอ้เหี้ยนี่กูไม่เอาเนี่ยของกากไอ้สัส มันเล็งยากชิบหาย โอเคหลบ ซ่อม เติมน้ำมันนะผมเติมน้ำมัน แล้วเราไปบึ้มกันต่อ โอเคยิง โอ้แม่ง super slow motion จริงๆ slow motion ไปไหนเนี่ย ฮ่าฮ่ายิง ไม่เอาไม่เอาไม่เอาระเบิดไม่เอาระเบิดไม่ชอบระเบิด โอเค level complete แล้วนะครับผม ก็เล่นไปทดลองครับผม เวล5เวล6แล้ว ฮะเจอบอสแล้วเหรอ เอาที่ซ่อมไม่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจะพังอีกแล้ว คือด่านนี้ผมก็ไม่เคยเล่นมาถึงนะเพราะตอนนั้นผมยังลองเล่นแบบคลำๆดู ทีนี้เจอบอสผมก็งงๆอยู่เลย เหี้ยน้ำมันจะหมด เหี้ยใส่น้ำมันหมดน้ำมันหมดน้ำมันหมดชิบหายชิบหาย แล้วน้ำมันก่อนไอ้เหี้ย โอ้ยต้องรีบละ เอาเหี้ยล่วงไอ้สัส ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้ว แม่ง โอเคครับผมเกมก็จะประมาณนี้ครับผมลุยไปถึงด่าน5แล้วก็ฆ่าบอสภายในเวลาครับผมแต่เมื่อกี้ผมทำไม่สำเร็จนะครับผมก็ไม่เป็นไรช่างมันผมแค่มาคำให้ดูเฉยๆแล้วใครที่ชอบก็ไปเล่นกันได้ผมเกมเป็นเกมเล็กๆเกมไม่ใหญ่มากผมเกม Crazy Chicken นะครับผมโอเค ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ